ครับร้านรถมือสองอำเภอทะลักครับวันนี้นำเสนอเวฟร้อยยี่สิบห้าปาวานสตาร์ทมือตัวนี้สวยๆเลยครับ เครื่องนิ่มๆเลย ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้ารวมโอนเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย ครับ สนใจยังไงโทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ดูรถทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ท่อไม่ดังมาก ครับ